อันดับสี่เปิดมุมมาหาทำเลทองมองอยู่นานโขพี่โนโยนลูกย้อยสอยเหมือนมะขามจามเต็มกระบาลนายทวารเหนื่อยเลื้อยมาปัดไอสัตว์ไม่ทันดูครับบูโน่โชแม่นเล่นผ่านเจ้าพญาลงมาพอดีเป๊ะเตะไม่ทันพี่ท่านเลยใช้หัวไม่กลัวปวดหวดเข้าเต็มคอไม่ต้องขอแถลงข่าวเลยโดนเต็ม อันดับเก้าโยนยาวอยู่นัดเดิมเริ่มจะตันจากนั้นก็เคาะเล่นเห็นแรนว่างเจอช่องเจาะยิงล้อเบาๆบอลแม่งเสียบเสาเข้าไปแบบนิ่มนวลชวนดูรีเพลย์ว่าเช็ดแค่มึงยิงยังไงนี่ครับเทพแล้วไม่ต้องวิ่งมากแค่ท่ายากนิดหน่อยก่อนจะปล่อยของต้องฟ้องโหนกระแสเป็นบอสแน่ๆเล่นแบบนี้พรีเซนเตอร์คงไม่ใช่อ่ะ อันดับแปดเลี้ยงมาช้าๆวิ่งทำหาไรเหนื่อยค่อยๆเลื้อยมาผ่าทะลุช่องวิ่งว่องไวชิดในเลยเพ่เช็ดแค่แสกหน้าคาที่โทรหาปอเต็กตึงเดี๋ยวนี้เลยดูครับเหมือนจะเหยาะแยะแต่แกแตะบอลอย่างดีไม่มีล้ำหน้าฟันฝ่าเข้าในใส่แบบไม่ยากกูอยากพากลูกยิงยากกว่านี้ว่ะเฮียง่ายทุกลูกเลย อันดับเจ็ดเสด็จออกขวามาแบบเต็มที่รอยยี่มีเกินวิ่งเพลินเลยกองหลังยืนบังกันอยู่สามยังโดนหยามโดยน้องโล่ยิงโชว์ไบรตันสองท่านนั่งเซ็งบอกเองนี่แม่งล้วงคองูเขียวทำกูเสี่ยวเฉยเลยดูครับอามัดแกซัดหมดปลอกถอกออกทางขวาเข้าในมาเองนักเลงครบเครื่องเบื้องหน้าขวางสามน้องยังยิงข้ามไปได้อะคิดดู อันดับหกบุกมากลางทางเซิร์กเซ่เทไปทางขวาเจาะหาทำเลเหมาะโยนล็อกเข้าในทะลุไปข้างหน้าโดนขาเซิร์กเซ่เฮ็ดเคเข้าเฉยดูครับพี่เกษมวิ่งเต็มปอดปลอดภัยไหลให้กานาโชโชปั่นเนียนตาเข้าขาน้องเซ่เอ็มบัปเป้ยังต้องกดไหล อันดับห้าอ่ะเอ้ยอะไรอะภาพไปไหนอะ
เออ พี่ครับแมนยูแม่งยิงแค่นี้ครับพี่
เฮียอะไรนะโอ้โหนี่แฟนๆแมนยูเขารอดูกูภาคมึงบอกหายากอะลูกยิงอะ
ใช่พี่แม่งยิงห้าประตูพี่พี่จะเสลอทำทัพเทนทำไมครับ
อ้าวไอ้ห่าก็แฟนเขาว่าไม่มีแมนยูกูก็เลยทำให้น้องๆแม่งอยากร้องเลยแบบนี้เชี่ยปิด